มาสนะมาสนะสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อป้าลุง FC ทุกๆท่านยินดีต้อนรับกับชูซองปะจอยเด้อป้าลุงเอ้ยถือจ้าถือ้าเลยถือใจไหมถือใจมั้งเน่ใจไหม Hẹn hãy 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 á, tốt cái hãy hãy mừng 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 chờ หน้ามาพี่ด้วยละมาชนะโบไปลูกข้างหน้าหนะ้าโบไปตกตกตกลเลยเหตดยังเหตุเฮงเฮ้ยเกมส์หักอุ้ยอุ้ยเบิองมันตำ่ำนะผ่าเด้อเห็นเออ ลงมันตามนะักผ่านจะาซะมเฮ้ยอ้ยหรออโอ๊ย วิวิได้รึไหนอมหัหกแท้เอาใจหายรึบุกขึ้นไปนอนบอ่นอนไปวอนเจ้าไป

ขึ้น,นได้ไหสซีลองมาสะดงไงยังนอนบอ่คอยแน่หัวปุกนะฮะหัวปุกนะฮะ หมอลงมายายลูกกระตุนนะมันหกเลยค่ะมันหก,ลนกลเลยหาลงมาบนนอนเขาป้าบปาบดยโดย,โดย แช่กระตุ้นเป็นยังหนุกนะฮะคอยลกคอยคอยหัวปกหัวปก tốt đây rồi khắp đột bỏ Hứ? như là khắp đột được Hãy subscribe cho

mặc hay mày chơi mượn lúc này mượn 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 mày mượn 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 ý đài giật lai vậy hả sao giật lai vậy vợ luôn giật lai vậy บาสนะบาสนะเอ้ยหน้ามาหาไปจอยนะลูกยื้อคือเอาขาับากดู เชคขี้ดินยังแล้วอะขับรถบรรกบ่เบ่งหัวโปกเลยลูกคอยเด้อคอยเด้อ ศาสนามาสนาเอ้ยจะเอะจะตัวนั่นลงมาอีกบ่อึ <c oughs> มักไที่อะไรมองนี้ ม้นข่าโอ้ก็เถ่าน่อยเอ้ยนะนางอย่าแข่งขางนายอยูน่นะหก็เ่าหน้อยป่ะฮนะทุจริตทุจริตนกว่าทุจริตกันทุจริตกันจืม กดแมวโอ๊ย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 ดแมวอะหอมแกแมวอะหึมาลเงนี่ไปปันดิงเฮียงน่ะฮะี่สิบเฮียงลูก Uh, chào cả ôm mà tôi thiệt bộ ốm đâu bộ ốm bộ ốm nó, nó. tìm <laughs> <Hey. cười> thấy bướn bướn mẹ ông bướn yeah <laughs> ui mày không được nhàng mày không phải được mày không đấy mày mà mà tốt đấy hả nhàng mấy đâu nhà cho hai nhé nè nhà cho hai nữa แกปลาดุผมจิกแกปลาจิกฮะแกปลาจิกนี่น้มนั่งหน่อยเฮียฮะวาสนะเฮียอย่างห,าาหางนึ่งวาสนา,าจุงมึโอ๊ยจุกโทรศัพท์แม่เกือบลน Kim mẹ em kim bóc bao kim bóc em bao mẹ em kim bóc em Rồi sẽ em Bố chép bố kim tí em kim nè em kim bóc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  em mư Bố em kim bóc em kim bóc จ๊ยเจ๊ยีวาชนะจ๊ยีขารถเบอร์อ รับและหลุดแมมบอแมมบอรจะกินแมมบอร์กินแมมบอลูกบอห์ฮึกินแมมเบอร์ไหไทกินแมมบอฮะกินบอแมมกินแมมบอรอ้าฉีดยืนมาลงสตั้งค์ใครบ่ฮึ พี่พน่ห่ตอนมันตกนะมันเทนะะขอยเลยขอยเลลงเ้ยตกเ้อตกนะะ ยิ่แมมบอยินแมมบอบอแม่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 บอบอยากบ่เดี๋ยวแม่ชงแมมให้กันเด้อยวเดี๋แม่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 เด้อเดีชงแมมกันเดอนย่แมมาได้แล้ว em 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 chị Ba chị bao chị bao ừ? chị Ba mềm này nhiều là bò con mau thẻ này chỗ sắc chỗ xê thẻ này chỗ con mau thẻ thế này <laughs> น้ำมันนะครับโรเรีเอให้เบิดน้ำมันนะฮะรถฮะมาลยน้ำมันไปไปกินแยมไปเถอะไปไปนอนกินแยมไป โอเคกตน้องแหวนพี่น้องเไงมาจอยกันสิก็จบคลิปเพียงจำนี้กัเนเลยนะระวังนี่เขาห้องพี่น้องเไยเนาะระวังยังบ่ทันานอนกะประมาณนี้พี่น้องไงเนาะขับรถตลอด,ลอดแด่ถือเท่าเพิ่อนอยากกินนมเพื่อนเพื่อนจังขี้ง่วงพี่น้องไงเนาะนมเด็กกะกินแมมเพิ่นเด้กกันนอนนอนรับค่าแมมเลยแบบนี้แม่พอมากแล้วกะตื่นบางทีกันเนาะ เรียนบางทีพอมากกับโบตื่นก็มีโอเคเดี๋ยวแม่ให้กินแห่มแล้วโอเคโอเค,อ,เค,อ,เคอัธุจา้าอัธุจา้าไปแล้วนะปารุง่งกาวเข้ามาสบายดีเดี๋ยวให้คนกินแห่มก่อนเดี๋ยวคนสิงงดงิดได้นี่